หนึ่งในการจัดการแข่งขันไตรกีฬาในระดับสากลที่เป็นที่กล่าวถึงคือ ไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติโดยกองทัพเรือ ซึ่งมีขึ้นมาแล้วจำนวนทั้งสิ้น 8 สนาม ซึ่งเข้าสู่ปีที่ 3 ในปีนี้ แม้ที่ผ่านมาจะได้พบกับอุปสรรคที่ต้องปรับตัวกับการจัดการแข่งขัน เนื่องจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และในปีงบประมาณนี้กับนโยบายของพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือที่ว่า พัฒนาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจของกำลังพล และเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่เหล่าชาวนาวี ทำให้กิจกรรมสำคัญนี้ยังคงมีความต่อเนื่อง การจัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติซีซั่น 3 เหลียวหลังแหล่หน้า รวมพลคนกล้าฝ่า2มหานาที สนามที่ 2 รวมพลที่จันทบุรีตราดเทิดไทยมหาวีรราชัน การจัดในครั้งที่จะมีขึ้นนี้ จะจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2564 ณ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง หรืออนุสรณ์สถานกรมหลวงชุมพรแหลมงอบจังหวัดตราด สุดแผ่นดินตะวันออกของไทย จรดทะเลฝั่งอ่าวไทยมีเกาะช้างเกาะกูดมีชื่อเสียงเลื่องลือถึงความงดงามไปทั่วโลก โดยมอบหมายให้กองเรือยุทธการและทัพเรือภาคที่ 1 เป็นเจ้าภาพร่วมกัน โดยยังเป็นการจัดการแข่งขันที่ให้ความสำคัญกับ New Normal วิถีปกติใหม่ ในการระวังป้องกันในการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด นักกีฬาที่ผ่านขั้นตอนการสมัครทุกท่าน จะต้องทำการลงทะเบียนรับอุปกรณ์การแข่งขัน ที่เว็บไซต์ www.navythaitriathlon.com หรือทางหน้าเพจ Facebook ไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติ สำหรับนักกีฬาต่างชาติทั้งหมดจะต้องแสดงเอกสารยืนยันการพำนักอยู่ในประเทศไทยไม่น้อยกว่า 3 เดือน โดยให้นำสำเนาหลักฐานมาแสดงในวันลงทะเบียนรับอุปกรณ์การแข่งขัน และเนื่องจากมีความจำเป็นต้องมีการแบ่งรอบเวลาจำกัดจำนวนคนตามมาตรการของภาครัฐเพื่อลดความแออัด นักกีฬาจะสามารถรับอุปกรณ์ได้ต้องลงทะเบียนจองเวลาล่วงหน้าเท่านั้น และรับอุปกรณ์การแข่งขันณจุดที่กำหนดไว้ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างพื้นที่แหลมงอบโดยต้องเข้าเลือกเวลาการลงทะเบียนในเว็บไซต์ของการจัดการแข่งขันก่อนวันลงทะเบียน และเดินทางมาลงทะเบียนในวันที่ 23 เมษายน คือก่อนวันแข่งขัน 1 วัน ตามกลุ่มที่จัดเพื่อลดการแออัด และนำรถจักรยานเข้าเก็บที่จุดเปลี่ยนประเภทกีฬาที่กำหนดไว้ และในวันถัดมาจะเริ่มต้นด้วยพิธีเปิดการแข่งขันณบริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง หรืออนุสรณ์สถานกรมหลวงชุมพรแหลมงอบจังหวัดตราด ในเวลา 6 นาฬิกา และมีพิธีปิดในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา สำหรับการปล่อยตัวนักกีฬานั้นจะเป็นไปตามลำดับ โดยการแข่งขันจัดเป็นไตรกีฬาประเภทต่างๆดังนี้ ระยะกึ่งทางไกล ว่ายน้ำ 1.9 กิโลเมตร ปั่นจักรยาน 90 กิโลเมตรและวิ่ง 21 กิโลเมตร ระยะมาตรฐาน ว่ายน้ำ 1.5 กิโลเมตร ปั่นจักรยาน 45 กิโลเมตรและวิ่ง 10.5 กิโลเมตร ระยะสั้น ว่ายน้ำ 0.75 กิโลเมตร ปั่นจักรยาน 20 กิโลเมตรและวิ่ง 5 กิโลเมตร และทวิกีฬาวิ่ง 5 กิโลเมตร ปั่นจักรยาน 45 กิโลเมตรและวิ่ง 10.5 กิโลเมตร โดยมีการแบ่งรุ่นกลุ่มอายุการแข่งขันทั้งผู้ชายและผู้หญิงของทุกประเภทระยะการแข่งขัน ทั้งนี้รางวัลที่จัดให้ยังคงครอบคลุมทุกกลุ่มอายุ รวมทั้งมีเงินรางวัลสำหรับประเภทไม่จำกัดอายุหรือ Overall ด้วยเช่นเดิม อีกหนึ่งสนามที่เหล่านักไตรกีฬาต่างรอคอย ด้วยสนามอันท้าทายและด้วยทัศนียภาพที่งดงาม การแข่งขันว่ายน้ำจะใช้พื้นที่บริเวณแหลมงอบ โดยจะปล่อยตัวตามระยะทางและเวลาของแต่ละประเภทการแข่งขัน จากเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ ผู้แข่งขันว่ายน้ำเลียบตามชายฝั่งใกล้ชิดธรรมชาติท่ามกลางทิวทัศน์บริเวณแหลมงอบทะเลตราดที่สวยงาม ผ่านท่าเรือเฉลิมพล มาสิ้นสุดที่ท่าเรือกรมหลวงชุมพร การปั่นจักรยานเริ่มจากบริเวณอนุสรณ์สถาน เส้นทางถนนลาดยางตลอดเส้นทาง ทางราบสลับเนินเขา ปั่นผ่านภูมิประเทศที่สวยงามของอำเภอแหลมงอบ ผ่านเขตชุมชน และพื้นที่ทำการเกษตร ผ่านสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น วัดเนินดินแดง อ่างเก็บน้ำเขาระกำ วัดบางกระดาน และกลับมาที่บริเวณอนุสรณ์สถานอีกครั้ง และในส่วนของการวิ่งจะเริ่มต้นในบริเวณเดียวกัน ผ่านชุมชนและผ่านเส้นทางเลียบทะเลที่สวยงาม ป่าชายเลน หาดทรายดำ ประภาคารแหลมงอบ และกลับมาสิ้นสุดที่จุดเดิม มีการรักษาความปลอดภัยให้บริการทางการแพทย์ฉุกเฉินตลอดเส้นทาง และมิตรภาพของชาวจังหวัดตราด ซึ่งได้ร่วมให้การต้อนรับเหล่านักไตรกีฬาที่มากันจากทั่วสารทิศทั้งคนไทยและนานาชาติ และด้วยความตั้งใจจริงจากกองทัพเรือที่จัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติณแหลมงอบจังหวัดตราดในครั้งนี้ เป็นการกระตุ้นในการกีฬาการออกกำลังกาย กระตุ้นเศรษฐกิจที่จะเกิดการใช้จ่ายในช่วงการแข่งขัน กระจายไปในพื้นที่ใกล้เคียง และส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางจังหวัด และยังได้ร่วมย้อนรำลึกถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของตราดที่ถือได้ว่ามีคุณต่อแผ่นดินสยาม ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จากวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 ที่ส่งผลกระทบต่ออาณาเขตของประเทศ และวีรกรรมของทหารเรือไทยที่เข้าทำการรบอย่างกล้าหาญต่อกำลังทางเรือของทางฝรั่งเศส ในกรณีพิพาทอินโดจีน ในการรบที่เกาะช้างณยุทธภูมิทางทะเลแห่งนี้ เมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2484 นับเป็นวีรกรรมที่สำคัญของคนไทยและเหล่าทหารเรือ รวมถึงเป็นการแสดงถึงพลังสามัคคี พลังราชนาวี ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี การเทิดทูนสถาบัน ผ่านกิจกรรมกีฬาครั้งประวัติศาสตร์นี้ อันที่จะส่งมอบคุณค่าให้แก่พี่น้องประชาชน กับไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติซีซั่น 3 สนามที่ 2 รวมพลที่จันทบุรีตราด เทิดไทยมหาวีระราชัน ที่ทุกท่านรอคอย
เราประชาร่วมใจไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติ